Strong as a spell, I'll never
เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมบอลโรกับเกม Minecraft ก็สำหรับ Minecraft ในวันนี้ผมมี add-on มาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเป็น add-on เฮลิคอปเตอร์นั่นเอง ก็สำหรับ add-on นี้นะผม ก็ใครที่อยากจะเล่นนะก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับผม ก็วิธีการใช้งานนะฮะเราก็ทำการ คลิกขวา ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์แบบนี้เลยนะครับผมวิธีการใช้งานนะครับผมก็ให้ทุกคนนะคลิกขวาถ้าเป็นคอมพิวเตอร์ก็ให้คลิกขวาที่ตัวเฮลิคอปเตอร์นะครับถ้าเป็นมือถือจะมี ตัวหนังสือขึ้นมาให้เรากดนะก็กดไปเลย นะก็คนก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้ววิธีการร่อนนะครับผมก็ทำการ นะครับทำการเลื่อนจอขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับผมเนี่ย มันก็จะลอยขึ้นแบบนี้เลยแล้วเวลาเดินไปข้างหน้าเราก็จะต้องประคองเจ้า cursor ตัวนี้นะฮะ ที่เป็นรูปบวกนะครับให้ไปตามทิศทางที่เราต้องการนะฮะ ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะ ร่วงนะฮะถ้าทำแบบนี้มันก็จะเหินขึ้นนั่นเองโอเคเดี๋ยวเรามาดูมุมมองอื่นกันดีกว่าอันนี้เป็นมุมมองข้างหน้านะฮะเวลาขับนะฮะ นี่เลย โคตรเจ๋งนะทุกคน ขับได้นะฮะ ต่อไปนะ มุมมองบุคคลที่3นะโอเคเดี๋ยวผมจะบินไปจอดที่เราทำที่จอดฮอไว้นะครับผมโอเคบินไปเลยตรงไหมตรงไหม ดูก่อนตรงหรือเปล่า ใกล้ถึงแล้วทุกคนใกล้ถึงแล้ว สวยงามครับผมแล้ววิธีการลงนะก็กดทำการกดย่อหรือกระโดดก็ได้นะนี่มันก็จะลงมาแบบนี้เลยนะครับผมโอเคแล้วก็จบไปแล้วกับวิธีการใช้งานเจ้าตัวนี้นะต่อไปจะไปดูวิธีการ craft เจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้กันนะครับผมโอเคไปเลยโอเคท่านผู้ชมเรามาดูวิธีการ craft เจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ กันนะครับผมซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้โอเคเราจะไปดูวิธีการ craft กันเลยนะซึ่งวิธีการ craft นะที่สำคัญนะเราต้องมา craft โอเคนะผมก็อย่างอันดับแรกเราต้องมา craft เจ้าตัว รามินนะครับเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมมาซะก่อนนะครับแบบนี้นะครับผมโดยการใช้เหล็ก เรียงกันแบบนี้3อันนะครับคุณก็จะได้เจ้ารามินตัวนี้มานั่นเองนะฮะซึ่งมันจะเป็นวัตถุดิบที่สำคัญมากในการ craft เจ้าเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้นั่นเองโอเคต่อไปเราจะมา craft เจ้าตัว เครื่องยนต์นะฮะเป็นมอเตอร์นั่นเองคือจะใช้เพชร นะครับผม1อันเจ้า รามิน1อันแล้วก็บล็อก redstone แล้วก็บล็อกเหล็กอีกนะครับผมก็จะได้เจ้าตัวมอเตอร์มาเฮ้ยอ๋อ โอ้โห เกือบไปแล้ว สนามบินของฉันไม่ โอเคครับต่อไปเราจะมา craft เจ้าตัว นี้กันนะครับผมเป็นตัวเครื่องฮะ เป็นตัวแบบว่าโครงกับเครื่องผสมกันนะครับผมตัวนี้นะฮะก็จะเป็นมอเตอร์แล้วก็ รามินล้อมรอบนะครับผม อย่างแรกเราก็ต้องปรับตัวนี้ก่อน โอเคก่อนที่จะมีตัวอะไรมาระเบิดใส่เราอีกนะฮะ โอเคเราจะได้ตัวเครื่องมาแบบนี้นะฮะ เนี่ยตัวโครงสร้างแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นตัวใบพัดนะผมก็จะใช้บล็อกเหล็ก1อันใช้รามิน2อันนะครับผม ก็จะได้เจ้า ใบพัดมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเจ้าตัวเบาะนั่งนะครับผม ก็ใช้ขนแกะ2อันรามินอีก1 2 3 4 5อันนะครับผม นี่เลยนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นตัว คานข้างล่างนะครับตัวที่ เป็นขารองตอนที่เราจอดฮอนะฮะผมไม่รู้ไม่แน่ใจเขาเรียกว่าอะไรโอเคครับใช้รามิน3อันใช้เหล็ก2อันนะครับผมนี่ฮะต่อไปจะเป็นตัวนี้นะฮะ อันนี้ โรเตอร์ทัน ทัสโลนะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรนะก็ใช้รามิน1อันเหล็ก1อัน รามิน2อันเหล็ก1อันบล็อกเหล็ก1อันนะครับผมในการ craft ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็นี้ก็จะเป็นของแถมนะก็จะเป็นพวกสเปรย์ก็ กล่องซ่อมนะฮะนี่ฮะ craft เยอะฮะได้ขอ take 2จาก ตำรวจได้ <laughs> คนละเกมคนละเกมโอเคนะตอนนี้ฮะก็จะเป็น ใช้ diamond 1อันแล้วก็ใช้รามินนี่ฮะคือเรา craft เจ้าตัวไอ เครื่องบินแค่1ลำพอนะฮะนะฮะ ตอนนั้นทุกคนได้อุปกรณ์มานี้ทุกคนก็จะได้เฮลิคอปเตอร์1คันนะฮะก็ทุกคนก็ craft เพียง1อันเตอร์แล้วเราก็มา craft กล่องซ่อมเอาเนาะแต่ถ้ามันพังเลยก็ทุกคนก็ต้อง craft ใหม่นะครับก็ ใช้เพชรค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะโอเคนะครับผมตอนนี้เราก็ได้เจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์มาแล้วนะครับผม ซึ่ง เราก็วิธีการใช้งานเราก็แค่วางไปเลยอันนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งเมื่อกี้เราได้ craft กล่องซ่อมเนาะ โอเคเราไปดูอีกลำนึงเนาะลำที่เราใช้ตอนแรกเนาะเห็นไหมครับสังเกตตรงรูปหัวใจนะมันจะมี หัวใจอยู่ตรงนี้นะครับมันก็คือเหมือนม้านั่นเองนะครับผม ซึ่ง เราจะมาลองใช้กล่องซ่อมกันนะฮะ ก็วิธีการใช้ก็คือกดค้าง ที่ขวาที่ตัว เฮลิคอปเตอร์เลยนะฮะ นี่ฮะ เจ้าหลอดตัวนี้มันก็จะเต็มนะครับผมถ้าเป็นมือถือรู้สึกเหมือนว่าเราต้อง ยังไงนะ มันจะมีปุ่มให้กดนะฮะไอตรงบนหัวเลเวลของเรานั่นเอง ผมลืมบอกไปนะเจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์ตัวนี้สามารถเก็บของได้นะครับนี่ แบบนี้เลย นี่ฮะ ซึ่งเรากลับขึ้นไปมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูเจ้าฮออันใหม่ของเราดีกว่านะฮะก็ฮอฮะการออกแบบก็จะออกแบบ มาเหมือน2ไอ้4ที่นั่งนะแต่มันก็นั่งได้เฉพาะข้างหน้าเนาะผมไม่แน่ใจนะว่ามันนั่งข้างหลังได้หรือเปล่าผมมีเครื่องเดียวด้วยสิ ผมไม่มีคนมา land ด้วยนะครับผมโอเค ไม่เป็นไรเนาะ โอเคนะผมเดี๋ยวเราลองไปขับกันดูนะฮะ บินไปแล้วครับผมผู้ชม ผู้โดยสารโปรดทราบ ตอนนี้ฝนตกแรงมาก ทางเราทำการลงจอดพักผ่อน เราจะทำการจอดบนเห็ดสีน้ำตาล ขอให้ผู้โดยสารคาดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย เราทำการลงจอดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ไปต่อ ตอนนี้ระบบนำร่องของเราเสียหาย ตอนเรากำลังชนกับภูเขา แต่เราไม่เป็นไร เพราะว่าเราใช้ แต่เกี่ยว เกี่ยวอะไรกัน โอเคนะ เราจะลงทำการลงจอดกันแล้วนะผู้ชม ไม่ ติด ไปครับ ไป โอเค เรามาลองดูความทนทานของเจ้าตัวฮอตัวนี้กันนะครับผม ก็ถ้าทุกคนลงไม่ดีมันก็จะเจ็บนะฮะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป บ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้บ๊ายบายครับ